เพิ่งโสดใช่ไหมเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มาหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งแบบเลิกลากับใครบางคนไปดูเหมือนกับว่าคุณยังไม่ลืมคนเก่าใช่ไหม ดวงชะตาความรักของคุณในครึ่งปีหลังนะต้องบอกเลยว่าหากคุณยังไม่ลืมคนเก่าๆดูเหมือนว่าคนเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆมันยังวนเวียนซับซ้อนกันอยู่นะ คือมีโอกาสเหลือเกินว่าคนเก่าใครเก่าๆอาจจะหวนคืนนะหากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคนเก่าๆยังหวนคืนอยู่ยังมาลุมมาตุ้มอยู่ต้องบอกว่าครึ่งครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคนเก่าจะหวนคืนคนใหม่ก็จะเข้ามาจะมาลุมมาตุ้มความรักอาจจะดูวุ่นวายหน่อยเนื่องจากว่าคนเก่าก็ยังเข้ามาวนเวียนหรือคุณอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าก็เป็นไปได้คนใหม่ก็เข้ามาเพราะฉะนั้นคุณเลือกและตัดสินใจให้ดีนะจะเปิดโอกาสให้คนเก่าหรือจะเปิดโอกาสให้คนใหม่หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคนเก่าใดๆทั้งสิ้นระวังนิดนึงมีโอกาสมีรักซ้ำซ้อน หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอความรักที่มากกว่าหนึ่งคนมีคนมาชอบพอคุณมากกว่าหนึ่งคนนะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอคนรักที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือเจอคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้ลืมคนเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วให้เวลากับความรักนี้หน่อยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาความรักของคุณนะมีโอกาสว่าจะเป็นความรักที่มันมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะบางครั้งบางทีนะคุณอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าทำให้คนใหม่เข้ามาคุณก็ยังไม่ลืมคนเก่าแล้วคนเก่าก็เข้ามาอีกมันจะวุ่นวายสับสนนิดนึงเพราะฉะนั้น คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีอย่ารีบร้อนบางทีนะเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปแต่จริงๆใจยังไม่ลืมคนเก่านะไปรับคนใหม่เข้ามา กลายเป็นว่าคนใหม่เข้ามาจริงๆก็ยังไม่ได้ถูกใจหรอกยังไม่ถูกอกถูกใจหรอกแต่ว่าไปรับเขาเข้ามาแล้วทำให้มันวุ่นวายได้เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเตือนไว้ก่อนนะว่าอย่ารีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์นักหากคุณยังไม่ลืมคนเก่าหากคุณยังมีคนเก่าอยู่ในใจอย่าเพิ่งรีบรับคนใหม่เข้ามา เนาะเพราะว่ามันมีโอกาสที่คนเก่าจะวนเวียนกลับมานะแล้วเดี๋ยวมันมาลุมมาตุ้มอ่ะมันอีลุงตุงนางเพราะว่าคนเก่ามาคนใหม่ก็เข้ามาคุณจะสับสนและเลือกไม่ถูกเนาะเนาะเออหรือเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคนเก่าอะไรยังไงใดๆทั้งสิ้นนะช่วงเวลานี้ความรักของคุณอาจจะอีรุงตรงนางตรงที่อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามามากกว่าหนึ่งคนมีช้อยมีทางเลือกเยอะแต่ในขณะเดียวกันคนที่อาจจะทำให้คุณ spark หรือว่ารู้สึกดึงดูดมากเป็นพิเศษอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้ลืมคนเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะทำให้คุณสับสนได้นะเออนะดูจากพลังงานตรงนี้คือคนที่เขาอาจจะเคลียร์คนเก่าไม่ได้หรือคนที่เขามีใครอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีแรงดึงดูดมากในช่วงครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังระวังมีรักซ้ำซ้อนหรือว่าระวังมีรักซ้อนหรือว่าระวังไปชอบคนมีเจ้าของระวังหลงรักคนมีเจ้าของระวังหลงรักคนที่มีเสน่ห์มากๆหรือคนที่เขายังไม่ได้ ยังไม่ได้ลืมคนเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่าเพิ่งรีบรับความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วกันในครึ่งปีหลังเนาะเพราะดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่อาจจะมีความซ้ำซ้อนซับซ้อนเพราะฉะนั้นแล้วหากมีคนมาคุยกับคนมีความรักอยู่อะไรก็แล้วแต่หรือสนใจใครก็แล้วแต่ ให้ค่อยๆใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะค่อยๆพัฒนากันไปไม่ต้องรีบร้อนนะพอคุณไม่รีบร้อนความรักมันจะค่อยๆชัดเจนเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ศึกษาเรียนรู้ผู้คนคุณมีช้อยมีทางเลือกเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบร้อนกับความรักครึ่งปีหลังนี้ให้เวลาตัวเองในการทำความรู้จักผู้คนที่เข้ามาให้เวลาผู้คนที่เข้ามาได้พิสูจน์ตัวเองนะความรักมันจะได้ไม่ซ้ำซ้อนความรักมันจะได้ไม่ซับซ้อนนะมันจะได้เป็นความรักที่เสถียรเป็นความรักที่ถูกอกถูกใจเป็นความรักที่ มีความสดใสเป็นความรักที่มั่นคงนั่นเองอ่า ใครและคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ